แปรงฟันทุกวัน แต่ว่าทำไมยังมีฟันผุอยู่คะหมอ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่บริเวณที่มีฟันผุเนี่ยมักจะเป็นบริเวณที่เราแปรงฟันเข้าไปไม่ถึงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บริเวณร่องฟันนะคะ หรือบริเวณขอบฟันด้านประชิดฟันที่ฟันมันเบียดกันอยู่ มันจึงเป็นสาเหตุให้แม้เราจะแปรงฟัน แต่เราแปรงไม่ถึง แปรงไม่เกลี้ยง แปรงไม่ทั่ว จึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดฟันผุค่ะ ทั้งนี้ก็มีวิธีป้องกันฟันผุได้หลากหลายแบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือการเสริมสร้างให้เนื้อฟันนะคะ มีความแข็งแรงมากขึ้น ได้แก่การใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะ หรือการป้องกันฟันผุด้วยการเคลือบหลุมร่องฟันนะคะทำให้บริเวณร่องลึกๆ บนด้านบดเคี้ยวของฟันเนี่ยมันตื้นขึ้นก็จะทำให้ทำความสะอาดง่ายขึ้นค่ะ หรือการลดความถี่นะคะของการบริโภคน้ำตาลหรือของหวาน ก็สามารถช่วยป้องกันฟันผุได้เหมือนกันค่ะ ทั้งนี้นะคะหมอก็แนะนำให้มาตรวจฟันทุกๆ 6 เดือนนะคะ หากเจอฟันผุก็จะได้รีบอุดรีบแก้ไขค่ะ สามารถใช้สิทธิประกันสังคม แล้วก็ประกันโรงงานนะคะ เอามาอุดฟันได้โดยไม่ต้องสำรองจ่ายค่ะ สนใจยังไงทักแชทได้เลยค่ะ